มาเจอน้องที่ทางนะครับพามาตีนะฮะ อยู่กับต้นกระท้อนนะครับ พามาตีนะครับ หลังพอได้นะฮะไม่ใหญ่นะครับ ขอขึ้นแป๊บครับ ต่ำหน่อยเดียวนะฮะ น้องเขาบอกเข็ดนะครับต่อยเข้าโรงพยาบาลทีนะแกไม่กล้าขึ้นนะครับ ไปเล่นตบอะไรตบกกสามทีอะไรแกไม่รู้นะครับ ขอตีก่อนนะครับ ไม่เต็มดีนะฮะ อ่อนนะครับ แต่ก็ต้องเอาแล้วฮะโดนควันไปแล้วนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้นะฮะ นี่พวกนี้ตัวนะฮะ ตีผึ้งอย่าประมาทนะต้องต้องดึงหน้ากากลงมานะครับ ดวงตาเป็นสิ่งมีค่านะฮะ โอเคครับขอปาดก่อนนะครับ พบกันใหม่หลังหน้านะฮะ